จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราดื่มเวย์โปรตีนทุกเช้าครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงประโยชน์ที่เราได้ครับผมจากการที่เราดื่มเวย์โปรตีนในทุกๆเช้าครับ หลายๆ คนครับผมตื่นเช้ามาครับก็พยายามทำ fasting หรือว่ากินอาหารเช้าใช่ไหมครับแล้วก็ต้องการที่จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการลดไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนารูปร่างครับแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าการที่เราดื่มเวย์โปรตีนในทุกๆเช้าครับจะทำให้เราสามารถพัฒนารูปร่างแล้วก็สุขภาพได้ทั้งหมด 7 แง่มุมด้วยกันครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันครับแต่มาในข้อที่1ครับนั่นก็คือการที่มันจะช่วยทำให้เราสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและเพิ่มพละกำลังให้กับเราได้ครับต้องบอกงี้ว่ากรดอะมิโนครับผมไม่สามารถทำให้เราเพิ่มพละกำลังได้โดยตรงแต่อย่างไรก็ตามครับผมกรดอะมิโนที่เราได้จากการทานโปรตีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการทานเวย์โปรตีนครับจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของสภาวะ anabolic ก็คือทำให้ร่างกายสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมอย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับตามงานวิจัยครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีหน้าตัดของกล้ามเนื้อที่มีขนาดที่กว้างขึ้นและใหญ่มากขึ้นครับมันจะช่วยส่งผลให้เราสามารถเพิ่มปริมาณของ motor neurons ก็คือตัวของหน่วยยนต์ที่อยู่ในกล้ามเนื้อของเราและมันจะทำให้เราสามารถที่จะยกได้หนักขึ้นมีพละกำลังมากขึ้นและกล้ามเนื้อของคุณก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นครับผมคือพูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะขึ้นนะครับคุณก็จะมีแรงที่เพิ่มมากขึ้นมี power ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเวย์โปรตีนเนี่ยพูดเลยว่ามันมีผลโดยตรงครับต่อการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อและก็เพิ่มพละกำลังของเรานั่นเองครับมาในข้อที่2ครับผมก็คือมันช่วยเร่งระบบเผาผลาญให้กับร่างกายของเราทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยนั่นเองครับ ต้องบอกถึงประโยชน์ของการทานโปรตีนที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม metabolic rate ของร่างกายของเราก่อนนะครับการที่เราทานอาหารประเภทโปรตีนเข้าไปครับผมเมื่อเข้าสู่ตัวของกระเพาะอาหารและหรือว่าตัวของ digestive system นั่นก็คือในส่วนของระบบการย่อยอาหารของร่างกายของเราแล้วร่างกายจะต้องยกระดับของการย่อยอาหารนะครับผมยกระดับการเผาผลาญเพิ่มสูงขึ้นจากการที่มันจะต้องย่อยอาหารประเภทโปรตีนครับในที่นี้ครับถ้าเกิดว่าเราดื่มเวย์โปรตีนเข้าไปครับร่างกายจะมีการเผาผลาญเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากว่ามันจะต้องทำการย่อยในส่วนของโปรตีนนะครับผมแล้วก็ต้องทำการนำส่งกรดอะมิโนเหล่านี้เข้าสู่ในส่วนต่างๆของร่างกายครับผมซึ่งใน process นี้ร่างกายต้องใช้พลังงานที่สูงเพิ่มขึ้นมากครับผมโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 15-20% เลยทีเดียวสำหรับการที่ร่างกายจะต้องทำการออกแรงย่อยแล้วก็ส่งต่อสารอาหารเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองครับยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับผมนะครับการที่เราทานโปรตีนเข้าไปจะช่วยเพิ่มในส่วนของ metabolic tissue ก็คือตัวของขนาดของกล้ามเนื้อของเราซึ่งขนาดของกล้ามเนื้อของร่างกายของเรามีผลโดยตรงต่อระบบเผาผลาญของร่างกายของเราครับยิ่งเรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่ระบบเผาผลาญของเรามันก็จะยิ่งเร็วมากขึ้นเท่านั้นครับผมนะครับเปรียบเทียบง่ายๆเลยครับผมเหมือนรถอีโก้คาร์กับรถสปอร์ตครับผมนะรถอีโก้คาร์มันก็คือเปรียบเสมือนคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยใช่ไหมครับมันก็จะทำอะไรก็ตามมันก็จะประหยัดน้ำมันใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นรถสปอร์ตครับในวันนี้คุณเพียงแค่สตาร์ทรถนะครับผม มันก็กินน้ำมันแล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการขับออกไปข้างหน้าครับผมรถสปอร์ตสามารถกินน้ำมันได้มากกว่าตัวของรถอีโคคาร์นั่นเอง ดังนั้นวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเผาผลาญพลังงานหรือว่าเผาผลาญในส่วนของไขมันได้เร็วมากขึ้นครับการทานเวย์โปรตีนก็ถือเป็นหนึ่งปัจจัยครับที่ช่วยทำให้เรามีระบบเผาผลาญที่เร็วขึ้นนั่นเอง และสำหรับคนที่ต้องการที่จะรักษารูปร่างเอาไว้ให้ดีครับผมโดยที่เขาพยายามที่จะลดน้ำหนักลงมาครับตัวของโปรตีนนะผมจะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อให้กับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมเมื่อเทียบกับคนที่กินแบบ high carb diet ครับคือมันมีการเปรียบเทียบระหว่างคนที่กินแบบ high protein diet กับคนที่กินแบบ high carb diet ครับผมโดยทั้งสองกลุ่มนี้นะครับมีการกินพลังงานในค่า deficit หรือว่ากินพลังงานในค่าลบเหมือนกันครับทั้งสองกลุ่มสามารถที่จะลดไขมันลงมาได้ครับแต่อย่างไรก็ตามกลุ่มที่กินเป็น high protein diet ครับผมแล้วก็กิน carb น้อยครับสามารถลดน้ำหนักแล้วก็ลด body fat ลงมาได้มากกว่ากลุ่มที่เป็น high carb diet ถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับผมดังนั้นวันนี้ผมบอกเลยว่าการดื่มเวย์โปรตีนในตอนเช้า มีผลโดยตรงต่อการเผาผลาญของร่างกายของคุณนั่นเองครับ มาในข้อที่ 3 ครับผมก็คือ ตัวของโปรตีนที่เราได้จากเวย์โปรตีนครับจะช่วยดับความหิวและความอยากอาหารให้กับเราได้นะครับหลักๆเลยครับหลังจากที่เราทานอาหารประเภทโปรตีนเข้าไปครับผมในที่นี้คือทานเวย์โปรตีนเข้าไปใช่ไหมครับ ตัวของฮอร์โมนที่ชื่อว่าเปปไทด์ YY ครับผมเคยพูดถึงตัวของฮอร์โมนเนี้ยหลายครั้งมากๆแล้วครับผมทุกครั้งที่เราทานอาหารประเภทโปรตีนเข้าไปครับร่างกายจะมีการหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าเปปไทด์ YY ตัวนี้ออกมาครับซึ่งเป็นหนึ่งใน satiety hormone คือฮอร์โมนแห่งความพึงพอใจของร่างกายของเรานั่นเองพูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราดื่มเวย์โปรตีนเข้าไปปุ๊บนะครับฮอร์โมนเปปไทด์ YY ตัวนี้นะครับจะถูกหลั่งออกมาแทบจะทันทีเลย ซึ่งทำให้เรารู้สึกพึงพอใจทำให้เรารู้สึกอิ่ม แล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่อยากอาหารหรือว่าอยากกินของจุกจิกเลยนะครับที่สำคัญคือมันช่วยทำให้ฮอร์โมนเลปตินก็คือฮอร์โมนแห่งความอิ่มเนี่ยถูกหลั่งออกมาด้วยเช่นกันครับมันเลยทำให้เราครับผมสามารถควบคุมความหิวและความอยากอาหารได้ดี และสามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้ หรือว่าลดไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนั่นเองครับ มาในข้อที่ 4 ครับผมนั่นก็คือ มันช่วยทำให้เราได้รับโปรตีนได้ครบในแต่ละวันครับ การที่เราทานโปรตีนในปริมาณสูงในมื้อเช้าครับ จะช่วยทำให้คุณสามารถ hit requirement ในเรื่องของการกินโปรตีนให้ถึงได้ในทุกๆวันครับ เพราะบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่กินมื้อเช้าใช่ไหมครับ แล้วเราก็ปล่อยท้องออกไปนะครับ กินมื้อกลางวัน กินมื้อเย็น กินมื้อบ่ายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วคุณพยายามจะกินโปรตีนที่ถึงนะครับ บางทีเนี่ยนะครับคุณต้องพยายาม struggle คุณพยายามดิ้นรนเพื่อให้กินโปรตีนที่ถึงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณทานโปรตีนได้ในปริมาณมากในมื้อเช้าครับผมนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ กินเวย์โปรตีนทั้งหมด 2 สกู๊ปครับ คุณจะได้โปรตีนโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 48-50 กรัม ต่อการดื่มเวย์โปรตีน 1 ครั้งในตอนเช้าของคุณ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงในวันนี้ครับผม แล้วคุณต้องกินโปรตีนวันละ 100 กรัมนะครับ แต่มื้อเช้าของคุณคุณกินไปแล้ว 48 กรัมจากการดื่มเวย์โปรตีนเพียงอย่างเดียวครับผม คุณจะเจอว่าการที่คุณจะสามารถกินโปรตีนได้ hit requirement เนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรง่ายเลยเนื่องจากว่าไอ้วันเวลาที่เหลือเนี่ยมื้อกลางวันกับมื้อเย็นของคุณเนี่ยนะครับมันเหลือการกินโปรตีนเนี่ยเพียงแค่ 50 กรัมเท่านั้นเองครับผมมีเวลาให้คุณกินทั้ง 2 มื้อนะครับดังนั้นผมบอกเลยว่าการดื่มเวย์โปรตีนในตอนเช้าครับเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณสามารถที่จะได้รับโปรตีนได้มากเพียงพอในทุกๆวันเลยทีเดียวครับ มาในข้อที่5ครับผมนั่นก็คือมันช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมมันมีงานวิจัยของ Journal of Nutrition ครับผมครับได้ทำการทดลองโดยที่เขาให้คน 2 กลุ่มครับผมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ครับคือให้คน 2 กลุ่มกินพลังงานในค่า deficit ทั้งคู่นะครับผมแต่กลุ่มหนึ่งจะเป็นกินแบบ High Protein Diet ครับและอีกกลุ่มหนึ่งจะกินแบบ High Carb Diet ครับซึ่งกลุ่มที่เป็น High Protein Diet ครับผมครับในงานวิจัยค้นพบว่า เขาสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับได้ดีกว่ากลุ่มที่เป็น High Carb Diet โดยทั้ง 2 กลุ่มนี้ครับผมคือคนที่เป็นเบาหวานทั้งคู่ ต้องบอกอย่างนี้นะทั้ง 2 กลุ่มเป็นกลุ่มที่เป็นเบาหวานทั้ง 2 กลุ่มเลยครับผมและกลุ่มที่เป็น High Protein Diet นะครับพบผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับและทำให้เขาสามารถที่จะพัฒนารูปร่างแล้วก็สุขภาพลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพจากการที่เขากินโปรตีนในระดับที่สูงในช่วงมื้อเช้านั่นเองครับผมดังนั้นนะครับผมบอกงี้ว่าการดื่มเวย์โปรตีนเนี่ยช่วยเราไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของรูปร่างเท่านั้นแต่มันไปถึงเรื่องของสุขภาพแล้วก็ระดับเลือดของเราเลยทีเดียวครับ มาในข้อที่ 6 ครับผมนั่นก็คือมันช่วยทำให้เราสามารถสังเคราะห์มวลกระดูกได้ดีขึ้นนั่นเองครับซึ่งมันมีงานวิจัยของ Journal of Nutrition เหมือนกันครับผมครับได้ทำการค้นพบครับว่ากลุ่มคนที่กินโปรตีนสูงนะครับในผู้หญิงนะครับจะมีระดับของการสังเคราะห์แคลเซียมและมีการสะสมในส่วนของ minerals แล้วก็ในส่วนของแคลเซียมเนี่ยในกระดูกเนี่ยได้มากกว่ากลุ่มที่ทานโปรตีนต่ำนั่นเองครับในกลุ่มผู้หญิงที่เป็น menopause ก็คือกลุ่มผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วครับผมซึ่งต้องบอกงี้นะครับสำหรับคนไม่มีความรู้นะครับกลุ่มผู้หญิงที่หมดประจำเดือนครับจะมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนและมวลกระดูกที่มันลดต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญครับแต่ว่าการทานโปรตีนในปริมาณที่สูงครับจะช่วยทำให้เขามีมวลกระดูกที่ดีขึ้นร่างกายสามารถสังเคราะห์แคลเซียมได้ดีขึ้นมันจะมีการสะสมในส่วนของ mineral ก็คือส่วนของแร่ธาตุเนี่ยนะครับในตัวของกระดูกเนี่ยได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องของการกินโปรตีนครับการดื่มเวย์โปรตีนในตอนเช้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่คุณควรจะต้องนำมาพิจารณาเลยทีเดียวครับ และก่อนที่ผมจะเข้าสู่ข้อที่ 7 ครับผมผมต้องขอพูดถึงส่วนที่เป็นปัจจัยที่จะช่วยเสริมให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อและก็เร่งระบบเผาผลาญให้กับร่างกายของเราได้ครับผมครับวันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆมานำเสนอครับสิ่งนั้นคือ BU7 นั่นเองครับ BU7 ครับผมเป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนช่วยคิดค้นและช่วยพัฒนาพร้อมกับบริษัท Ultimate Energy ครับผมครับ โดยในตัวของ BU7 ครับผมนะครับประกอบไปด้วยตัวของ Creatine Monohydrate ซึ่งตัวของ Creatine Monohydrate จะทำให้เราสามารถฝึกได้หนักมากขึ้น มีความทนทานเพิ่มมากขึ้น และสามารถที่จะฟื้นตัวในระหว่างที่เราฝึกได้ดีมากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับผมในตัวของ BU7 จะมีสารสกัดจากพริก สารสกัดจากชาเขียว สารสกัดจากกาแฟ และสารสกัดจาก African Mango Seed Extract ครับผมนะครับ ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ครับผมจะช่วยเร่งการเผาผลาญให้กับร่างกายของเรานะครับลดความหิวความอยากอาหาร และที่สำคัญคือตัวของ B7 ครับผมนะครับมีพลังงานเพียงแค่ 0 กิโลแคลอรี่ครับผมไม่มีน้ำตาล และมันทำให้คุณสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อและก็เผาไขมันได้ในระดับสูงเลยทีเดียวครับผมและคุณก็สามารถที่จะดับความหิวความอยากอาหารได้จากการที่คุณใช้ตัวของ B7 เป็นตัวช่วยครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณกินเวย์โปรตีนแล้วนะครับและคุณต้องการสร้างกล้ามเนื้อในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นและต้องการเผาผลาญไขมันที่เพิ่มมากขึ้น BU7 ครับผมคือหนึ่งในคำตอบที่จะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะพัฒนารูปร่างให้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นไปอีกครับผมนะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปและโค้ชปูแน่จะติดต่อกลับไปทันทีครับและมาในข้อที่ 7 ครับผมข้อสุดท้ายคือการทานเวย์โปรตีนในทุกเช้าช่วยให้เราสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ครับต้องบอกอย่างนี้นะครับสำหรับภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราองค์ประกอบหลักของมันคือกรดอะมิโนครับและการที่เราได้รับโปรตีนในปริมาณที่สูงมากพอในตอนเช้าครับจะช่วยเติมเต็มในส่วนของ immune system ก็คือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมนะครับดังนั้นครับถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนเหมือนที่แบบว่าป่วยง่ายนะครับหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองมีภูมิต่ำครับการดื่มเวย์โปรตีนในตอนเช้าจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของคุณและทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็สามารถต่อสู้กับโรคร้ายและก็เชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับผมนี่คือประโยชน์ของการทานเวย์โปรตีนครับดังนั้นครับนี่คือ 7 ประโยชน์ครับของการดื่มเวย์โปรตีนในทุกๆเช้าครับผมเวย์โปรตีนผมเข้าใจดีว่ามันคืออาหารเสริมครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าเรากินอาหารเสริมได้อย่างถูกหลักและถูกวิธีครับมันก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนารูปร่างสุขภาพและทำให้คุณสามารถเข้าถึงเป้าหมายของคุณไม่ว่ามันจะเป็นการมีซิกแพคการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าการที่คุณมีสุขภาพดีเพิ่มมากขึ้นครับผมก็ลองเอาไปทำกันดูครับผมได้ผลดีอย่างไรนะครับก็เอามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ